คุณอาฮิอาฮิอ่ะ
ว่าไงคะคุณจาระแลกแจ็คกี้
โอ้โห
คุยกับหนุ่มอีกแล้วเหรอครับ
จะคุยกับใครก็ได้ค่ะคนโสด
เมื่อไหร่จะเลิกนอกใจผมสักทีครับ
เคยเข้าไปอยู่ในใจด้วยเหรอคะ
โอ้โห
ก็อยู่ตลอดไหมครับ คุณอย่ามาอาฮิอาฮิได้ปะคุณอย่ามาอาฮิอาฮิได้ปะ
อย่าบ้าค่ะอย่าบ้า เอ้ยคุณจาระแลกแจ็คกี้ไปหวานเสน่ห์ที่อื่นเลยค่ะเราไม่ได้หลงกลคุณแล้วไปพูดแบบนี้ที่อื่นเลยค่ะเข้าใจไหม
จาระแอคแจ็คกี้
ก็คิดถึงอะครับมันมาหาไม่ได้เลยไง
โอ้โห
ต้องคิดถึงใครอยู่ตรงหน้าละ
อ้าวก็ได้เจอก็หายคิดถึงแล้วไง อ้าวเจอกันไม่ดีใจเหรอ
ทำไมต้องดีใจด้วยคะหึ
ว้าแย่จัง
เขินอะ
โอ้โห เสียใจว่ะโดนพูดอย่างนี้ใส่ ไปเถอะเพื่อนเราเนี่ยแค่แบบตัวประกอบอะเพื่อน
ไปเพื่อน มีใครเหลียวแลเราหรอเพื่อน
เหมือนเขี้ยว
ไม่มีสิทธิ์ครอบครองเลยทำได้แค่นั่งมอง
น่ารักอะ
มีแฟนหรือยังได้โปรดเธอหาก
อืม
นี่ก็โสด
นี่
ครับพี่ครับมีคนเอาตีนขึ้นจิ้นจอครับเมื่อกี้โทษทีครับเอาหลบหน่อยครับ
ใครเอาตีขึ้นจอวะ
พี่มันไม่สุภาพพี่พอแล้วพี่ยังอีกแล้วพี่เอาหูฟังไปใส่ที่นิ้วเท้าทำไมครับเนี่ย
<laughs> โอเค ไอ้นรกนี่ดูกูอยู่ แน่นอนชัวร์
Microphone muted.
ตัดรู้ด้วยเหี้ย เหมือนว่าล้ม
เดี๋ยวนี้บาบูนพัฒนาเป็นคนสติไม่ใช่ครับน้องนี่อันนี้พี่ชายพี่เองน้องเบาๆหน่อยครับ
โอเค มึงอ่านเองแล้วล่ะนรกไอ้เหี้ย
<laughs> อย่าแบนเลยครับน้องอันนี้พี่ว่าไม่เหมาะนะ
ใช่แบนมึงอ่ะแบนมึง อ่ะ
Microphone muted.
ไม่มีอะไรเลย
ก็มาอยู่กับนะครับผมสตรีมเมอร์ครับผมไฟแรงฮะมาแล้วฮะ
ครับผม ครับผม
เดี๋ยวนี้นะครับผมวิวัฒนาการของเขานะครับแม่
ครับผม
ไปได้ไกลจริงๆครับมีเกาจมูกนิดนึงครับผมแล้วก็ขยิบตาเล็กน้อย
โอเค
แม่
กูเพิ่งคันจมูกตะกี้เลย
<laughs>
นรก เหี้ย มึงเหี้ยจังอะน้องกูพี่มึงนะเนี่ยฮะไอเด็ก
Channel switched.
เมื่อไหร่เนี่ยเมื่อไหร่จะเลิกสไนด์กูสักทีเนี่ยเมื่อไหร่
ตรงเยอะเอาง่าย <laughs>
กลับไปดูตัวเองได้ละไอ้เหี้ยกลับเล่นกับตัวเอง เด็กเหี้ย
นักพากย์แปรงฟันหน่อยครับฟันโอ้โหน้องไม่ใช่ครับ
โอ้ครับพอหาหมอฟันทุก6 เดือนแหม
พอทำวีเนียมาซี่ละ400,000
ไอ้สัตว์เอ้ย
<laughs>
แหมพ่อเพิ่งถอดเหล็กใส่ลี
เออ
เหี้ย มึงดัด
ฮะ
ฟันแล้วทำทรงนะไอ้เหี้ย
ไม่ผมไม่ได้พูดกับพี่นะ
อะไร กูพูดกับแชทนี่ไงมีแชทมา
อ๋อ พี่ตีครับเมื่อไหร่
เริ่ม เพิ่งซื้อกางเกงอเมริไป แหมใส่ทรงทำโชว์ไอใส่กางเกงใน
<laughs>
ดึงเสื้อโชว์หัวนมโอ้ อะไรเนี่ย
<laughs> ใครมีไว้เหี้ยตัด ต่อยกูเปล่า เหี้ย
โชว์ ไปสอบซื้อเสื้อทำไมครับพี่ เพราะอยู่บ้านก็ใส่เสื้อกล้ามอยู่ดีโอ้โห ไอ้เหี้ยคนเราก็มีออกงานกันบ้างเปล่า เออเขาต้องซื้อเสื้อหลุยหรือเปล่า ไอ้เหี้ยว่าแรงไป กระโปรงกระเป๋าตังค์เขาต้องเป็นหลุยหรือเปล่า เออ ไอ้เหี้ยนี่ เออเอาดิเสียงแม่สักคำ เงียบกิ๊บไอ้เหี้ยความจริงหมดความจริงล้วน
ตีเอาเบาหน่อย
แท็กกูพี่มึง โอเค
อะไรอะ Open Phone and Stock Up อะไรวะ โอ้โหไอ้เหี้ย จบสูงซะด้วยดิ เฮ้ยมึงอะไรนี่ร้านกูยังไม่เปิดเลยมึงเป็นอะไรเนี่ย มึงดูอะไรของมึงเนี่ยเออไอ้เหี้ยป้ายก็บอกอยู่ว่าปิดมึงจะเออไอ้เหี้ยมึงรั่วอะไรมึงเนี่ย เดี๋ยวครับพี่เดี๋ยวครับผมจัดของเนี่ยของเกลื่อนอยู่หน้าร้านเนี่ยโดนขโมยมาทำไงวะเนี่ย โอ้มันรีบกันจังวะ โอ้โหบอกโอ้แม่งบอกร้านกูแพงโอ้แพงแต่หยิบไม่หยุดเลยโอ้ตัวมึงเหม็นซังเลยว่ะ เฮ้ยเฮ้ยลูกค้าเต็มแล้วเอ้ยเอ้ยเอาคืนไงวะ เอ้ยลูกค้ามา มึงเล่นอะไรเนี่ยโตเป็นควายแล้วเนี่ย มึงอย่าพึ่งดิมึงอย่าเอ้ยเอ้ยวางก่อนอะวางยังไงอะซื้อที่อะไรเวลานี้วะมันไม่มีปิดเหรอวะลูกค้าเข้าไม่หยุดเลยมันไม่มีปิดร้านเหรอวะ เอามึงมึนจังเนี่ย เหมือนมึงมึนไหนเฮียไปไกลส้นตีนก่อนไป การ์ดแพงไปอะไร โอ้โหไอ้เฮียนี่ว่าแพงเลยแม่งพูดเหมือนคนดูเลย เฮ้ยมึงเป็นอะไรเนี่ยมึงมีอาการอะไรมึงเนี่ยแบบนึงดิ
พูดเหมือนคนดูเลย
ไอ้เหี้ยพอกูเปิดนี่ชอบมากันจังวะมึงบ่นแพงเดี๋ยวกูตบแม่งเลยหัวแม่งเปิดร้านรู้แล้วครับแต่ว่ามันเปิดการ์ดอยู่ตื่นมาต้องเปิด5 ซองก่อนนอน5 ซองซื้อการ์ดความรู้สึกเหมือนโดนโกงหน้ามึงครับโดนโกง ไอ้เหี้ยกูขายยังถูก
มึงแดกหญ้ามามึงไม่ได้แดกข้าว
เออไอ้สัสแดกหญ้าชุบแป้งทอดแน่นอนชัวร์ตรงนี้ไอ้เหี้ย
อาราดน้ำสลัดของมึงอ่ะที่มึงบอกกูอ่ะ
ขอโทษครับย่าราดน้ำสลัด
คือมึงเด็ดอ่ะ
รอแป๊บนึงครับรอแป๊บนึงรอแป๊บนึง
ได้ครับได้
เฮ้ยมาตรงร้านเกมดิเฮียกูมีเรื่องต้องเหินร้านเกมเนี่ยมาหน่อยดิสัตว์
มา
จะรอก่อนจะรอก่อน
มาแล้วครับลุงมาแล้วครับผมมาแล้วครับลุง
รอก่อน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 
มีอะไรครับ
มาเยอะๆมาเยอะๆดิมาเยอะๆดิขู่มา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 ดิ
ไม่มีอะไรเป็นไรไม่เป็นไรเปล่า
ขอโทษครับ
อะไรเปล่า
นี่ดิเขาชนลุงกูเหรอหรือว่าไง
เนี่ยเด้สัตว์ อย่าตีเขาอย่าตีคุยก่อนดิอย่าตีทำไม
ขายยาตอนเขาตีกันเหรอ
ขอโทษครับ
มีอะไรกับลุงผมหรือเปล่าครับนี้
ไม่มี
คนแล้วไม่ขอโทษเหรอฮะ
ผมขอโทษแล้วครับ
แล้วขอโทษแล้วมันหายหรือเปล่าครับขอโทษแล้วมันหายก็คงดีครับ
แกล้งเขา
สีลุงผมหายพังไหม สีลุงผมอะ
หยอกเล่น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 โทษทีหยอกเล่นหยอกเล่น
เราเล่นครับเราเล่น
เราเล่นเราเล่นเรา
มุมน่ารักก็น่ารักเนาะ แต่แบบมุมโหดก็โหดอะ ยิ่งตอนขำนะหนูนี่หนูฟังแล้วหนูขำตามเลยอะ
สวัสดีครับพี่แจ๊ค
สวัสดีครับไม่ทับหน้ามาอย่างเงี้ยสวัสดีครับน้องสวัสดีครับ
เอาหน้าเด็กครับไปทำหน้ามาไปฉีดฟิลเลอร์มาแล้วก็ฉีดโบท็อกซ์
โอเคอ๋อโอเคครับ
เขาร้าน
เขาหน้าเด็กกันทั้งแก๊งแล้วดูเหลือแต่มึงอะดูดิหน้ายังแก่เหมือนเดิมเลย
อะไรนะ
เฮ้ยหน้าเด็กไอจี
อะไรนะกูฟังไม่ค่อยถนัดเลยเมื่อกี้มึงพูดว่าอะไรนะไอจี
เพื่อนกูเพื่อนกู
ตลก
ครับลุงไปเรียนป่านนี้ยังไม่นอนมึงจะทันรถตู้เหรอวะ
เนี่ยเสียงหัวเราะเนี่ยหนูได้ยินแล้วหนูขำตามตลอดเลย
ยังไม่นอนมึงจะทันรถตู้เหรอวะ
เฮียจีนี่เฮีย
ไอ้ลุงผมไปส่องเพจมาแล้วโคตรน่ากินเลย
มาถึงร้านเอเจพิซซ่าเหรอ
พิซซ่าคอมพานีเฮียจัดมาเลยแข่ง
เฮียจีมึงนี่เป็นเฮียจริง
ไอเทมึงมาที่เทมึงทำเรื่องเฮียอะไรไว้
เรื่องอะไรครับลุง
เขามาแจ้งมึงอ่ะมึงมาเคลียร์ดิเนี่ยมึงไปแทงเขาเหรอ
ใช่ครับลุงผมไปแทง
เรื่อง
ไอ้ตลก ตลกอันนั้นอะ ที่เขาไปแอบจับนมตรงคอกหมูอะ ลุงที่เขาไปแจ้งความอะอันนั้นมันก็ตลก
ไอ้เฮียนี่มันอยากรู้จักไงลุง แล้วตอนนี้มึงรู้จักกูยังอ่ะ
คืออะไรคือเก่งขนาดนั้นเลยเหรอ
ก็กูไม่เก่งหรอก แต่จะมาพูดอะไรมึงมาแทงเทิงที่อะไร
แล้วผมก็ถามว่าจีซัสคือใครหรอครับเขามีแก๊งหรือเปล่า มันก็บอกว่าอยู่ JK ผมก็บอกผมไม่รู้จักครับผมเพิ่งเข้าเมืองมา แล้วคืออะไรผมจะพูดว่าผมอยากแทง
มึงนี่พูดจาดีนะมึงพูดเพราะมากเลยอ่ะ
ผู้ใหญ่อยู่เยอะผมก็ให้เกียรติผู้ใหญ่ไงครับ
เฮีย แล้วพอรูปหล่อกระดอหอมไอ้เหี้ย เหี้ยแล้วมาฟ้องน้ำเหี้ยอะไรอ่ะ
ถ้า1-1ก็ได้อ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
คืออะไรวะเกิดอะไรขึ้นวะ
มึงไม่ได้มีค่ามากพอที่กูจะต้องเป็น1-1กับมึงอ่ะ
แล้วมึงจะมาแทงกูทำเหี้ยอะไรอ่ะ
โอ้ย
ความสะใจไง
แล้วมึงโดนกูแทงไปแล้วเป็นไงร้องเหรอ
ไอ้ร้องไอ้เหี้ยเมื่อคืนมึงเหรอไอ้สัตว์เปลี่ยนทวิตนะโรเบิร์ตครับขอเบอร์หน่อยไอ้สัตว์มึงไม่เอาชื่อมึงโพสอ่ะขยะไอ้เหี้ยใครกันแน่ร้องไอ้สัตว์
ตัวกูก็หลายสัตว์
เฮ้ย
ไอ้เหี้ย
มึงแทงพวกกูก่อน
กูแทงมึงอ่ะ
เออเขาก็แทง
มึงก็มาแทงกูไง
ถ้าเพื่อนกูก็ช่วยกูป่ะก็ถูกแล้วป่ะไอ้สัตว์แล้วบอกแทงก่อนที่อะไรสัตว์
เนี่ยมันมาบอกเพราะว่ามันแบบต้องการความเป็น
ลุงก็นี่
คือปากมันก็แซ่บ
ลุงก็หาจัด
พูดถึงอ่ะ
ไม่กูอยากเอาเสียงมึงตอนนั้นเลยอะเสียงมึง
เนี่ยอย่างนี้เลยอย่างนี้
ไม่อย่างนี้นะเสียงมึงโคตรปั่นอะโคตรปั่น โคตรปั่น
คืออะไรปั่นจิต
จริงๆไอ้เหี้ยมึงแบบเหมือนตอแหลว่าไม่รู้จักอะไรเงี้ยจริงๆแล้วเว้ย
แล้วกูเพิ่งเข้าเมืองมาไงให้กูรู้จัก
กูไม่ได้สนใจกูไม่ได้สนใจ เออแล้วมึงพูดป้าว่าแทงได้ป้าแทงได้
กูไม่ได้ แล้วแต่
พูดนะ
มึงเป็นน้องมันอ่ะแล้วกูจะพูดต่อหน้ามึงทำไมอ่ะมึงพูดแบบไม่มีความ make sense เลยอ่ะไอหัวส้ม
make sense ไอ้เหี้ย
ลูกเหี้ยยาวดีกว่า
ลูกครึ่งฝรั่งเศส
จริงๆไอ้เหี้ยมึงแบบแต่กูไม่ได้สนใจกูไม่ได้สนใจ เออแล้วมึงพูดป้าว่าแทงได้ป้าแทงได้
กูไม่ได้ แล้วแต่
พูดนะ
มึงเป็นน้องมันอ่ะแล้วกูจะพูดต่อหน้ามึงทำไมอ่ะมึงพูดแบบไม่มีความ make sense เลยอ่ะไอหัวส้ม
make sense ไอ้เหี้ยลูกครึ่ง
เหี้ยยาวดีกว่า
ลูกครึ่งฝรั่งเศสก็มาไอ้เหี้ย make sense ขอเป็นภาษาไทย100%ได้ไหมกูฟังไม่ค่อยรู้เรื่อง
กูตีนป่ะตอนนั้นน่ะมึงกูตีนป่ะ
ไม่เขาไม่อยู่
ไม่เลยครับเขาไม่อยู่ผมพูดกับเขาดีๆเลยครับผมไม่ได้กวนตีนเลยอยู่ๆเขาก็มาแทงผม
เดี๋ยวไอ้จี
ไอ้เหี้ย เออมันคนดีไอ้เหี้ยมันไม่ได้กวนตีนเลยกูนี่แหละบ้าข้างไปแทงมันเอง ไอ้สัตว์ โอ้โหกูสติไม่ดีมั้งไอ้เหี้ยคนเลี้ยงหมูอยู่ดีกูจะเดินไปแทงอ่ะ โอ้โหสมองไอ้สัตว์แดกแบนบ้างนะไอ้เหี้ย
อุ้ยคนนั้นด่าไม่เอาทรงเลยอะ แดกแบนบ้างนะ <coughs> ที่เจอ หนูมีคอนแทคมาแค่ตอนที่ <coughs> อยากเห็นต่อยมั้งแต่ว่ายังไม่ได้ต่อย แค่นั้น
ยี่ไปเป็นสีเลยครับด่าเหี้ยรวยน้อยสัตว์
ด่าพังเลย
มึงเอารถไปเปลี่ยนสีรถอีกแล้วเหรอเนี่ย
เอ้า
มันเปลืองตังค์ไหมเนี่ย ไม่ใช่เรื่องไม่ใช่เรื่องมีสงครามอยู่ด้วยเนี่ย
ไอ้สีรถมันนี่มันชอบไป
เข้าใจไหมไม่ก็เข้าใจไหมเนี่ย
โอเคโอเค
เหี้ย
ตลกอ่ะ
บอกก่อนจีเอาดี
แกแต่งหมวกไงแกแต่งหมวกไงแกเอากินแกเอากิน GTR ลุงเลยไง
โอ้ยเกินไป
อะไรวะเนี่ยไอ้เหี้ยจุกไอ้สัตว์
มาแต่งแจ๊สด้วยเหรอ
ไม่มี
นายก็มาด้วยเหรอ
ไม่ไอจีมันมีซีวิกพี่มันมีซีวิก
อ๋อเหรอครับ
ไอจีขับซีวิกซีวิกแต่งด้วยแต่งเหมือนผมเลย
หมกครับหมกเลย
นายก็ 1.9 เหมือนกันเหรอ
ใช่ซีวิกไอจีหมกจัดเลยพี่
1.9 ท่อลั่นปะเนี่ย
โรงงานได้เหรอนายจี
แม่เลยงั้นกูจำได้เสียงท่อไอจี
สนุกดิมันปากแม่งเหี้ย
ทำไมเดี๋ยวนี้
ไม่ต้องตีคนอื่นนะตีกันเองเนี่ย
ทำไมเดี๋ยวนี้มึงอันธพาลกันอะจีเป็นอันธพาลตั้งแต่ตอนไหนเนี่ย
สภาพแวดล้อมมันทำให้ผมต้องเป็นแบบนี้อ่ะ
ทำไมสภาพแวดล้อม ไม่มึงอยู่กับพี่เปาไม่ใช่หรอพี่เปาพา
มึงก็แต่งตัวไม่มึงก็ใส่ Off-White ได้ไม่ใช่เหรอจี มึงเลือกที่จะใส่พวก Off-White กุชชี่อะไรได้ไม่ใช่เหรอทำไมมึงเลือกใส่บาลองอะ
เออเอ้ยเย็ดเย็ด เออเย็ด เฮ้ยทำไมอ่ะ
ใช่เหรอ
ไม่บาลองสำเพ็งอ่ะที่มึงซื้อกับกูแล้วน่ะที่กูไปพัทยาพอดีอ่ะพากูพาบ่อยกูพาไปสำเพ็งอ่ะเพื่อน บาลองแกอ่ะ
โอเค
เป็นเพื่อนพี่เปาได้ไงเดี๋ยวนี้เขาไม่ค่อยสนใจเราแล้วเว้ยเหี้ยไอจีอ่ะ
อะไรวะ
ไอจีมึงเป็นที่อะไรไอจี
เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้คอม
มันยังไม่แน่นอน
คอมมีปัญหาก็แบบโทรหาพี่เปากิ้งเดียวเนี่ยเราต้องติดต่อผู้จัดการพี่เปาก่อนนะ แล้วค่อยถึงติดต่อพี่เปาได้อ่ะเอาจริงๆอ่ะดูดิดูไอจีดิ
โอ้ยมันทุกคนมันก็ติดต่อผ่านไม่ได้ติดต่อผ่านผมเลยผมก็โยนให้หมดแล้ว
โอ้เกินไปพี่ก็มีไอจีคนเดียวไงที่สามารถติดต่อพี่ได้คนเดียวอ่ะ
มันยังไม่ติดต่ออะไรผมเลย
เอ้ยควายลุงวันไหนผมไม่มานะแม่งโทรมา
เวลามันพักนะมันจะบอกไอ้เปาไอ้เปาวันนี้กูพักนะไอ้สัตว์พิมพ์เฟซมาไอ้เหี้ยไอ้เปาวันนี้กูพักนะผมลง story กับลูกเออรักลูกรักเมียบ้างไอ้เหี้ยโอ้โหดูดิ
ไอ้สัตว์โทรไปเลยวันนั้น
ไอ้สัตว์
เดี๋ยวมึงไม่ต้องมึงโทรยังไงโทรยังไงโทรยังไงมึงเล่ามาได้เจโทรมา
เข้าเมืองป่ะเพื่อนเหงาเนี่ย
ควายเหี้ย
ไอ้สัตว์
มึงทักมาแหมไอ้สัตว์ทำงานบ้างนะไอ้ควาย
มึงโชว์หลักฐาน
ตัวชัดแม่ไอ้ควาย
เดี๋ยวกูแคปไปดูเลยที่มึงโทรมาป่ะ
แหมไอ้ควายแล้วที่มึงโทรหากูอ่ะที่มึงบอกว่าวันนี้กูไม่เข้านะเพื่อนกูพักไอ้สัตว์
แค่ทักกูไม่ได้โทร
อันนี้ก็ไม่เข้านะเพื่อน
กูโพสต์รูปคู่กับลูกบอกเออรักลูกรักเมียซะบ้างเล่นแต่เกมไอ้เหี้ยมึงด่ากูอ่ะไอ้สัตว์
จริงไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย มึงบอกว่าเล่นแต่เกม อยู่กับเมียอยู่กับลูก4 ชั่วโมงเล่นเกม6 ชั่วโมงไอ้สัตว์มึงด่ากูให้ไปอยู่กับลูกกับเมียไอ้เหี้ยนี่
เหี้ยคนแรงอ่ะคนแรงอ่ะจี
แล้วบอกวันนี้กูไม่พักแล้วมันบอกว่าวันนี้กูไม่เข้านะเพื่อนบอกเงี้ย
กูเป็นเมียมึงกูเป็นเมียมึงนะกูรักตายเลยเหี้ยวันที่เขาอยู่นะนอนตี 2ตี 3พอวันนั้นเขาไม่อยู่บ้านไอ้เหี้ยนอนตั้งแต่4 ทุ่ม
ไอ้ควาย
เป็นกูรักตายเลยเหี้ย
เอาเหี้ยบางทีกูก็ปวดหัวไม่โง่
แต่ปวดวันที่เขาไม่อยู่บ้านพอดีเนี่ยนะ
กูก็มีเวลาพักผ่อนกูไม่ไหวบางทีอ่ะ
ใช้ได้ว่ะจี
เขากลับมายังเขากลับมายัง
กลับมาแล้วอ๋อเขาจะไม่กลับมาได้ไงเอาไอ้ที่นี่
เขาก็เห็นมึงบอกว่าเขาไปนอนบ้านแม่2 วันกูนึกว่าเขาเก็บเสื้อผ้าไปด้วยเลยไง
โอ้ยมึงรู้ยันเมียเขาเลยเหรอว่าเมียเขาทำอะไรเนี่ยไอ้จี
มึงลึกจังอะ
ทำไมมึงรู้ลึกจังอ่ะ เดี๋ยวนี้ทำไมมึงลึกจังอ่ะมึงรู้ได้ไงอ่ะ
วงในบอกมาปะเนี่ย
แม่
มันบอกผมตลอดไงลุงมันบอกผม ตามมันเจอปัญหาอะไรมันก็เล่าให้ฟังตลอด
โอ้ปัญหาชีวิต
กูเจออะไรกูยังไม่เจออะไรเลย
แบบว่าไปคุย IC นะแล้วโดนเมียจับได้อะไรประมาณนี้ป่ะจี
ใช่หรอ
ไม่มีลุงไม่มี
เมื่อวานนี้
แต่ปั่นจัดเลยนะ
กูเล่าได้ปะกูเล่าได้ปะกูเล่าได้ปะ
กูแค่ตามเกมเฉยไอ้เหี้ยจีไอ้สัตว์กูแค่ตามเกมเฉย
จีเล่าดิจีเล่าดิจีเล่าดิ
ไปเมื่อวานนี้เขาไปคุยกับคนนึงเว้ยแล้วผู้ชายเขาถามว่าอันนี้พี่จีบในฐานะเปา JK หรือว่าเจ้าของบริษัท I have ครับ ไม่บอกเลยในฐานะเจ้าของร้าน I have ครับไม่บอกแบบนี้เลย คิดเอา
มันก็เล่นไปสนุกสนุกไปงั้นแหละไอ้เหี้ยดิ มึงเสือกได้ยินน้ำเหี้ยอะไรล่ะ
คิดเอาเสียจัดเสียจัด
ไม่เขาบอกว่าสปอนเซอร์ในนาม JK หรือว่าอะไร
อะไรเขาถามเลยที่
เออการพูดเขาดูสนิทกันมาก
และอีกเรื่องหนึ่งเขาถามเรื่องจีบมึงอย่าเปลี่ยนเรื่องนั่นแน่
ไม่กูเล่นตาม IC ไงเข้าใจเปล่า IC ไงเพื่อน
ไม่ IC เป็นเจ้าของร้าน
ไม่ IC เจ้าของร้านใช่หรอ
อันนั้นมัน
ไม่ครับมันก็
แปลกนะ
มันปากไปหน่อยลุงมันปากไปหน่อย
อ๋อมันเป็นมุก
ลื่นไปหน่อยอ่ะมันลื่นไปหน่อย
มันลื่นมันไหล
นี่ไม่นิสัยเก่ามันมานะพี่เนาะธรรมดา
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับลุง
มาเองอ่ะมันมาเองอ่ะตามระเบียบอ่ะ
ตามระเบียบ
ตามกลไกอ่ะ
เออ
แหมไอ้เหี้ยกูก็แค่มันปากสนุกสนุกเฉย
แกหล่ออ่ะมึงลองดู
คลิปหน่อยไหมตัดคลิปหน่อยไหมเอาคลิปนั้นลงหน่อยไหม
คลิปไหนคลิปไหน
คลิปเมื่อคืนไงไฮไลท์เมื่อคืนอ่ะเจ้าของร้านไอแฮปอ่ะ
สตีนดิ
ไม่เดี๋ยวจะไปรับรถแล้วเดี๋ยวจะไปรับรถละ เจ้าชาย
เขาว่าผมไม่ใช่คนบ้าศรีธัญญาเรียกผมคนไข้อ่ะเขาบอกอ่ะลุง
เดี๋ยวนี้
ดูทุกอย่างฮะ อย่าง texture quality ฮะ shader quality shadow quality ที่อะไร quality สักอย่าง reflection quality ตรงนี้ผมเปิดเป็น very high ทั้งหมดที่เรียกว่าปรับสุดของ FiveM นั่นเองนะครับ ตรงนี้ผมปรับ X2 ฮะ แล้วส่วนพวก grass พวก vertical พวก particle พวกนี้ผมปรับเป็น very high ทั้งหมดเอาแล้วฮะ ตอนนี้เราอยู่ที่กาลาดกลางครับ คนเยอะไม่เยอะพอสมควรครับ เดี๋ยวเบิกรถแป๊บหนึ่งฮะ แล้วก็ไปเบิกรถ แล้วก็ไปเบิกรถ ไปเบิกรถเสร็จปุ๊บไปเบิกรถใช่ไหมไปเบิกรถเสร็จปุ๊บได้รถมาเปิดเปิดเปิดสังเกตนะครับเวลาตอนอยู่คนเดียวจังหวะนี้ถือว่าทำได้ดีนะ120 เฟรมในจังหวะที่อยู่คนเดียวขณะนี้ผมกำลังเลี้ยวผ่านโรงพยาบาลนะตอนนี้เลี้ยวผ่านโรงพยาบาลขึ้นไปฮะขึ้นไปทางเร
ทำไมไม่เห็นจอ
ครับตอนนี้ฮะ ยัง 120 เฟรมอยู่เรียกได้ว่าเครื่อง
ที่เป่าแกทำอะไรอ่ะ
FiveM ปรับสุดที่ Full HD ได้ที่ 120 เฟรมในการปรับภาพที่ Full HD นั่นเองกับ CPU วินี้ Intel Core i3 105F 4 Core 8 Thread Turbo 4.3 Cache 6 Meg พร้อมกับการ์ดจอที่เป็น RTX 2060 ตรงนี้ เหินไปแล้วครับ เหินลงตอนนี้เราก็ยังเข้าสู่เลเบลเราเข้าสู่เลเบล เรียบร้อยแล้วนะครับเราเข้าสู่เลเบลเรียบร้อยแล้ว frame rate ร่วงมานิดหน่อยร่วงไหมร่วงฮะแต่ว่ายังคงเล่นได้อยู่ ยังคงมีโอเคอยู่ประมาณ 70 เฟรม 80 เฟรมเรียกได้ว่าต่อให้คนเยอะๆเนี่ยถามว่าเฟรมร่วงไหมอันนี้ต้องตอบตรงๆว่ามันร่วงนะครับเฟรมร่วงไหมร่วงครับแต่ว่ายังคงที่จะสามารถที่จะเล่น story ได้เอาละฮะตอนนี้เดี๋ยวผมจะกำลังจะเข้าไปเลเบลนะครับวิ่งเข้าตู้ตึ๊ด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 ดูยึดตอนนี้ตู้ไหนสังเกตดูครับจะมีคนอยู่ตู้เต็มเบอร์หมดซึ่งตรงนี้มันจะมีสคริปต์เยอะมี object เยอะตรงนั้นตรงนี้ใช่ไหม ตู้นอกตรงนี้โอ้โหตู้นอกตรงนี้เริ่มบางสเก็ตโอ้โหรถเยอะเลยรถเยอะมากเลยโอ้โหรถมาจากไหนเยอะแยะไม่รู้แสดงว่าคนเยอะมากเลยไอ้เหี้ย frame rate ต้อง drop ได้เลยโอ้ drop หรือเปล่า frame rate drop หรือเปล่า frame rate ไม่ drop ครับ frame rate ไม่ drop frame rate ยังคงที่อยู่ที่ 60 เฟรมนั่นเองครับนี่คือ FiveM นะครับขออนุญาตขับรถไปขออนุญาตขับรถแล้วไปเบิกที่โอ๊ตลงนะครับแป๊บนึงนะครับใครโทรมาไม่รู้ ฮัลโหล ว่า
ฮัลโหล
ว่าไง
มึงพอเลยมึงพอ
อะไร ไม่กูกำลังพิสูจน์ตัวเองอยู่ว่ากูไม่ได้บ้านึกออกไหมว่ากูจำได้ทุกอย่างในสิ่งที่กู test อะนึกออกป่ะ
ไม่ลง stream ลง stream มันไม่ค่อยดีแล้วเดี๋ยวคนเขามองมึงไม่ดีไง
ไม่ได้บ้าปกติเลยไม่ได้บ้าคือกูกำลังทดสอบให้ดูว่าเนี่ยพี่สามารถที่จะแบบ
ไอ้เหี้ยจีนี่ตัวปั่นจัดอะ
แต่ต้องการทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็น i3 260
มันเสียนะเนี่ยมันเสียแล้วนะเนี่ยมึงพูดอะไรขนาดเนี้ยเขา ลงเลยลง stream เลย มองมึงไม่ดีแล้ว
ไม่เป็นไรเพื่อนกูรู้ ปัญญาอ่อนเฮียมึงอะเป็นตัวยุ่งเลยเรื่องนี้เกิดขึ้นเพราะมึงเลยเนี่ยให้กูจะได้ไปนอนเนี่ย
ไม่ใช่ตอนเนี้ยคนเขาคิดไปหมดแล้วว่ามึงเป็นจริงตอนนี้มึงทำแบบเนี้ยคือเขาเชื่อแล้วไงว่ามึงเป็นจริง
กูแกล้ง
เก่งเดี๋ยวจีปัดต่อ
เฮ้ยลง stream เลยลง stream
นนังโพคังพุตมณิอมิอมิมหิสุตังสนพุทังอสุนะอะนมพทาจะภกสะ
ซีเรียส เอาตรงๆมาถามมึงเนี่ยอันนี้กู OC ไปแล้วกูหลุดอกูอะไรลง stream แล้วมึงว่ากูบ้าจริงๆเหรอหรือว่ายังไง
ไม่ได้บ้าแต่คือตอนเนี้ยการกระทำของมึงคือทุกคนเขาเชื่อหมดแล้วเว้ย
ไม่คือจังหวะเนี้ยเขาเรียกจังหวะขยี้นึกออกไหม อันเนี้ยถ้าเป็นหลักการคอนเทนต์จริงๆเนี่ยเขาเรียกจังหวะเนี้ยคือจังหวะขยี้คือถ้ามึงอยากให้กูบ้ากูบ้าให้ดูก็ได้ แล้วกูก็โชว์ performance ในการจำสเปคของกูได้โดยการที่กูได้หมดในการเบิกรถที่เลเบลแล้วก็เข้ามา แมนปะล่ะ
คือ ว่าง่ายๆก็คือ
ไม่
ก็เลยเอาความเป็นจริงของเนี่ย
ถ้าไม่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 หยุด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  ถ้าอยากให้กูบ้า กูบ้าให้สุด แล้วกูอยากให้กูบ้านะกูจะพูดให้สุดแล้วหมายความว่ากูทำได้เนอะกูทำได้ ใช่ป่ะกูไม่ได้บ้าถ้าคนบ้าจะพูดสเปค
เมื่อยแก้มอะ
รัวๆอย่างนี้แล้วก็จำแม่นทุกอย่างอย่างนี้ได้ไง มึงเชื่อไหมว่ากูสามารถที่จะจำสเปคทุกอย่างได้หมดอยู่แล้วอันนี้เรื่องปกติถูกป่ะ
ตอนนี้มึงเลิกแก้ต่างเลยเว้ย
ไม่เว้ย
ทุกคนเขาเชื่อไป
ไม่เพื่อนไม่เพื่อน
มึงแสดงเนี่ย
ไม่กูพยายามแสดงออกให้ดูว่า มันไม่ได้บ้าคือจริงแล้ว พูดยังไงดีอะมันลึก
พี่เปาแสดงโคตรดีอะแกเล่นหนังได้เรื่องหนึ่งเลยเนี่ย
มันลึก นึกออกไหมมันลึกมันลึกมันลึก
ไอ้เหี้ย
เวลาที่รายการอะไรเขามาสัมภาษณ์มึงทำไมมึงไม่เป็นแบบนี้บ้างวะ ให้เขาเห็นไปเลย
เป็นไม่ได้สิเราต้องรักษาภาพพจน์ตัวเองสิถ้าเราบ้าเราก็จะบ้าใน stream ของเราเราก็มีความสุขใน stream ของเราอะไรอย่างเงี้ย
ยังรักษาอยู่อีกเหรอ
เราต้องรักษาเราต้องรักษาใช่ใช่แต่ว่าแบบ
โอเค
อ่ะมึงให้กูคลิปลุกให้ดูไหมล่ะเอาไหมล่ะ เอาปะล่ะเอานะ
ยังรักษาอยู่อีกเหรอ คนนี้เขาปั่นจังอะ
กูเปลี่ยนแล้วนะกูเปลี่ยนแล้วนะ
ตอนนี้เขาเล่นอยู่ปะ
เอาดิ5 4 3 2 1สวัสดีครับสวัสดีครับจีซัสว่าไงครับโทรหาพี่เปาว่าไงครับผม
อย่าฝืนอย่าฝืน
ไม่กู
มันไม่มีต่อเหรอ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าดีกว่าภาคต่อ
ถ้าขึ้นไปอ่ะโดนอีโมแน่ ถ้าขึ้นไปก็โดนอีกคนนึงอ่ะ
เอาดิ
จะยากเฮียแล้วก็เอารถออกดิ
ขับรถไปจีขับรถไปจี
ขับรถไปขับรถไปขับรถไป มันยืนได้จี
ไม่ต้องตกใจไม่ต้องตกใจสัตว์
กูไม่ได้ชนนะกูไม่ได้ชนกูไม่ได้ชน มันไม่ก้มหัวเองมันไม่ก้มหัวเอง มึงไม่ก้มหัวเอง
ตาย
มึงไม่ก้มหัวเองอ่ะไอ้บ๊อบ
ตายอย่างอนาถเลยเฮีย
เสียงขำโคตรฮาคนนี้ขำโคตรฮา
ก้มหัวเองอ่ะไอ้บ๊อบ
ตายอย่างอนาถเลยเฮีย
เสียงขำโคตรฮา
เฮียจริง
เฮียภาพติดตาเลยสัส
ก็ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งไง ไม่เอาเกรงใจเขาไอ้เหี้ย
เออเหี้ยเขาให้อยู่แล้วไอ้สัตว์
มีความเกรงใจด้วยวะจี
โอ้โห
ด่ามึงเสีย
พี่ว่าถ้าโดนจังๆตรงปากฟันจะน่าจะร่วงป่ะพี่ว่า
เขาชอบอ่ะยังปั่นเนี่ย
ชอบเวลาเธอยิ้มเลยตาตาคิดตักสีตาเตลาเธอโดวิดมีคือ
คืออาตี๋เขาไม่ไหวแล้วนะดิ
เวลาเวกูจะทีฟอร์ดแลดรูดไอแลดดูเดอะมัดออนเดอะเบบี้เกิร์ยูสเมลกูดไอแกตบีรูดแอนเดอะเซ็กซี่ชอบเวลาเธอยิ้มเลยตาตาคิดตักสีตาเตลาเธอโดวิดมีคืนนี้ไม่ต้องไปไหน จะรักเธอคนสุดท้ายของหัวใจ จากนี้ไม่มีใครแค่เธอ แน่เนี่ยไปคิดถึงกันI need somebody love เราเต้นด้วยนะ ด้วยเตือใจใจพี่ไก่เรื่องไม่เคยได้เพียงได้ไม่ได้
Love I need somebody
love
ร้องพี่บีเป็นลูกทุ่งได้ดิกูเลยเหลือจะเชื่อ
เล่นมาเล่นมาใจแบบนี้ ฉันว่าเธอจะมีอาการใช่ไหม
ใจ
มันเต้นมันเต้นมันเต้น
รัก แล้วเธอละอะเป็นจังหวะ
ยังไงก็เป็นจังหวะลายละอันนั้นฟักไปอันนั้นมัน
เมื่อฉันเอา
ทำอะไรกันเนี่ย
เจ้ากายใจ ตอบแชทอายแน่ก็ได้ พอให้ใจ อายรู้สึกดี บ่ทันเศร้า อายขอจะหาได้บ่ตอนนี้ หาบสายอายในบ่คนดี
ออนพกไว้ในตัวเลยนะ58ใบ
ผู้อยู่ว่าตอนนี้จุกไป เออ
เศร้าหา เจ้าอยากจะใจเลย เลย ตอบไอ้เด็กได้ โอ้ยไอ้หูสึกดี คนนั้นเศร้า ไอ้ขอตัวได้
จุกครับไปเล่นร้านนะครับ
หลับแต่ไอ้ได้บอกคนดี
อย่าเอาสองคนนี้มารวมกันอีกนะ อย่าเอามามัดรวมกันนะ เมื่อยแก้มหมดแล้วขำ